นี่ไม่ใช่เสียงโห่เพื่อเชียร์ครับแต่มันคือเสียงโห่เพื่อขับไล่นั่นเองนะครับนักกีฬาคนที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ไม่ใช่นักกีฬาปกติทั่วไปแต่เขาคืออดีตนักโทษคดีพรากผู้เยาว์ซึ่งปัจจุบันเขากลับมาในฐานะตัวแทนทีมชาติแข่งขันกีฬาโอลิมปิกณกรุงปารีสด้วยเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวนี้เพียวสรุปให้ฟังครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่ม Sprinkle Redesign to Reduce.
Steven Van De Valde นะครับเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดอายุ 29 ปีจากเนเธอร์แลนด์นะครับเขาเป็นที่สนใจจากคนทั่วโลกครับหลังจากเขาถูกเสียงโห่นะครับจากการแข่งขันนัดแรกระหว่างทีมชาติเนเธอร์แลนด์กับอิตาลีนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากฟังให้ดีๆเนี่ยภายใต้เสียงโห่ก็ยังมีเสียงเชียร์บางๆจากกองเชียร์ทีมเนเธอร์แลนด์อยู่นั่นเองครับส่วนสาเหตุที่เขาถูกเสียงโห่ดังขนาดนี้ก็เพราะว่าเขาเนี่ยคืออดีตผู้ต้องหาคดีพรากผู้เยาว์เด็กหญิงอายุ 12 ปีชาวอังกฤษซึ่งตอนนั้นเนี่ยสตีเฟนอายุเพียง 19 ปีเท่านั้นครับโดยทั้งสองคนนะครับเริ่มรู้จักกันผ่านโลกอินเทอร์เน็ตนะครับหลังจากทำความรู้จักกันไปสักพักหนึ่งก็มีการนัดเจอกันสตีเฟนเนี่ยยอมลงทุนบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปพบกับเธอนะครับที่ประเทศอังกฤษหลังจากที่เจอกันนะครับก็มีการพูดคุยทำความรู้จักแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันหลายครั้งก่อนที่สตีเฟนจะบินกลับประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยมีการบอกให้เด็กหญิงอายุ 12 ปีไปซื้อยาคุมและหลังจากนั้นเรื่องทุกอย่างมันก็แดงขึ้นมาครับเขาถูกเจ้าที่ตำรวจจับกุมตัวได้นะครับและแน่นอนครับว่าเขาสารภาพความผิดของเขาทุกอย่างในชั้นศาลซึ่งศาลของอังกฤษเนี่ยก็มีการตัดสินนะครับว่าเขาต้องจำคุกทั้งหมด 4 ปีด้วยกันหลังจากที่สตีเฟนจำคุกอยู่ในอังกฤษ 1 ปีนะครับเขาก็ถูกส่งตัวกลับมาที่เนเธอร์แลนด์ตามกฎหมายส่งตัวนักโทษระหว่างประเทศครับแต่หลังจากกลับมาที่เนเธอร์แลนด์นั้นแทนที่เขาจะต้องจำคุกอีก 3 ปีเขากลับจำคุกอีกเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นแล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมาแต่การปล่อยตัวมาครั้งนี้เขาถูกตั้งทัณฑ์บนครับแล้วก็มีการควบคุมตัวอย่างใกล้ชิดและจากนั้นไม่นานสตีเฟนก็กลับมาแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไต่เต้านะครับจนสามารถเข้าแข่งขันโอลิมปิก 2024 ณ กรุงปารีสได้ซึ่งแน่นอนครับว่าการเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้เขาได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการโอลิมปิกเนเธอร์แลนด์โดยทางคณะกรรมการเนี่ยมองว่าเขาควรจะได้โอกาสครั้งที่ 2 ครับแน่นอนนะครับว่าหลายฝ่ายก็มีการเรียกร้องให้คณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือว่า IOC แบนเขาออกจากการแข่งขันและแน่นอนเช่นกันว่ามันไม่เป็นผลครับจากกระแสทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานานะครับบางความคิดเห็นนะครับก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ควรได้รับโอกาสในครั้งที่2นะครับเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยนักโทษคดีข่มขืนก็จะมองว่าหากเขาทำคดีแบบนี้ก่อคดีแบบนี้ไปแล้วมันก็ยังมีโอกาสดีๆรอเขาอยู่หรือว่าบางความคิดเห็นนะครับก็บอกว่าเขาเนี่ยสมควรได้รับโอกาสครั้งที่2แล้วเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยเขาอายุ 19 ปีแล้วเขาก็ได้รับโทษไปแล้วตอนนี้เขาพ้นผิดออกมาแล้วเพราะฉะนั้นเขาควรได้รับโอกาสในการแก้ตัวหรือบางความคิดเห็นก็บอกว่าเขาเนี่ยสมควรได้รับโอกาสครับแต่ไม่ใช่โอกาสที่เป็นตัวแทนของประเทศไปแข่งขันกีฬาระดับโลกอย่างโอลิมปิกแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ยังถกเถียงกันอยู่นะครับว่าสตีเฟนควรได้รับโอกาสหรือไม่ควรกันแน่ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างสตีเฟนควรได้รับโอกาสในการแก้ตัวครั้งที่ 2 หรือไม่ควรอีกต่อไป ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมสปริงของเราด้วยครับ